สวัสดีครับวันแม่ปีนี้นะฮะขอให้คุณแม่ ทุกๆคนนะฮะ ทั่วประเทศไทยเลยนะฮะมีความสุขนะฮะ คิดสิ่งใดนะฮะ ขอให้สมปรารถนาขอให้เป็นที่รักใคร่ของลูกหลาน ทุกๆวันเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นวันนี้วันเดียวนะฮะ เพราะว่าวันแม่จริงๆมันมีทุกวัน เพียงแต่วันนี้ เป็นวันสำคัญ เป็นวันที่รวมไปถึงผู้ที่เป็นแม่ ทั้งมือใหม่ คุณแม่ที่คุณเป็นคุณแม่อยู่แล้ว ขึ้นชื่อคำว่าแม่ก็ย่อมรู้อยู่ ก็คือการมีความรักกับลูก ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ก็ ยังไงก็ขอให้มีความสุขนะครับ สวัสดีครับ